สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยจะพามาเก็บผักคะน้าค่ะ เก็บยังไงทำยังไงนะคะ ให้คะน้าของเราเขียวสดอยู่ได้นานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คะน้าที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนดึงออกเลยค่ะ เลือกใบที่ไม่สวยออกเลยนะคะใบที่หนึ่งและใบที่สองส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วก็เป็นใบที่แก่ค่ะ เราจะเหลือไว้เฉพาะยอดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถามว่าต้นใหญ่ทำเหมือนกันไหมอุ๋ยบอกเลยค่ะว่าทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่ เราก็ดึงใบใหญ่ใบที่แก่ออกแบบนี้เลยนะคะ นี่ สังเกตดูนะคะอุ๋ยจะดึงใบที่แก่ออก นี่เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยใบเขาจะแก่นะคะ เห็นได้ชัดแต่ถ้าเป็นต้นเล็กใบเขาจะอ่อนนะคะแต่ก็คือยังทานได้นะคะ ไม่เหมือนใบใหญ่ที่แก่แล้วทานไม่ได้แข็งนะคะ ถ้าเกิดเป็นคะน้าต้นอ่อนเนี่ยคือใบเขาดูแลแก่ แต่ก็ยังทานได้นะคะ นี่ ให้เพื่อนเด็ดเลยค่ะ ให้เหลือเฉพาะยอดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสงสัยว่าอุ๋ยซื้อมาแล้วอุ๋ยล้างใช่ไหมคะ อุ๋ยไม่ได้ล้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาเราไปซื้อผักตามที่ร้านอย่างเงี้ย ผักเขาจะดูสดตลอด เพราะเขาต้องคอยฉีดน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ผักดูเหี่ยวแห้งนะคะ ไอเนี้ยอุ๋ยเพิ่งซื้อมาเลยแหละ แล้วก็มาทำให้เพื่อนดูนะคะ ว่าจะเก็บยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมต้นใหญ่เขาจะมีใบแก่ค่อนข้างเยอะ ให้เพื่อนเด็ดให้เหลือแต่ยอดเลยค่ะ เพราะเวลาเราทำทานอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องเด็ดพวกใบแก่ออก ใบแรกออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่แล้ว ยิ่งใบไม่สวยแบบนี้นะคะ เด็ดเสร็จทิ้งเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้มาแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องไปตัดเขาเลยนะคะ เราได้มาแบบนี้ เราก็จะ เก็บทั้งๆที่เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเก็บนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ หรือจะไม่ล้างก็ได้ค่ะ แต่เวลาเพื่อนๆเก็บคะน้าแบบนี้นะคะ ต้องผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ หรือพูดง่ายๆเลยค่ะต้องเช็ดใบของเขาให้แห้งเลยนะคะ หรือจะไม่เช็ดก็ต้องผึ่งไว้ให้เขาแห้งค่ะ แต่ถ้าผักที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ฉีดน้ำแล้วก็เขาก็จะดูเหี่ยวๆ เพื่อนๆก็เอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ เติมน้ำค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมถึงต้องใส่นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าตัวเบกกิ้งโซดาหรือใครไม่มีนะคะ สามารถใช้เกลือก็ได้ค่ะ มันจะเป็นตัวช่วยในการล้างสารพิษในผักให้ได้นะคะนี่เลยค่ะ ก็จะแช่ไว้นะคะ แบบนี้ ผมจะแช่ไว้ห้านาทีค่ะ นี่นะคะ หลังจากผ่านไปห้านาทีนะคะ เพื่อนๆก็ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ตัวเบกกิ้งโซดาตรงนี้นะคะ จะสามารถ ล้างสารพิษในผักของเราได้นะคะ ส่วนหนึ่ง แช่ไว้สักห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ล้างเลยค่ะ แล้วเราจะล้างน้ำที่สองนะคะ น้ำที่สองนี้อุ๋ยจะไม่ได้ใส่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนล้างใส่ตะกร้าเลยค่ะ แล้วเราจะผึ่งอย่างนี้นะคะ ให้เขาแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างส่วนที่เป็นใบค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่เป็นใบ ถ้าเป็นใบต้นใหญ่นะคะ ใบเขาจะแก่ มันจะแข็งเราทานไม่ได้นะคะ อย่างนี้เลย อย่างเงี้ย เพื่อนๆสังเกตนะคะ ใบเขาแก่เขียวจัดขนาดนี้นะคะ เขาจะแข็งรับทานไม่อร่อยนะคะ เราก็เลือกทิ้งไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่ต้นอ่อนนะคะ จะ ถ้าเกิดจะเป็นคะน้าต้นอ่อนนะคะ ใบเขาก็ยังพอทานได้อยู่นะคะ เราเลือกเฉพาะใบ ที่เราคิดว่าทานได้นะคะ ส่วนใบที่เขาไม่สวยเป็นแมงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทิ้งไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่คะน้าของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ต้องให้แห้งสะเด็ดน้ำจริงๆนะคะ มาค่ะ เรามาเก็บคะน้ากันค่ะ หรือจะแบบเป็นกำๆนะ แต่ถ้าเกิดใครจะไม่แบบเป็นกำแบบอื่นก็ได้เนาะ ห่อไปเลยทีเดียว เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆต้องให้ผักของเราแห้งนะคะ นี่เลยค่ะ คลุมลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนค่ะ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เลยค่ะ หรือใครมีกระดาษเป็นกระดาษขาวๆใบใหญ่ๆก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่า เพราะเดี๋ยวเราทานเราก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งอะเนาะ หรือก็จะทำแบบประมาณนี้นะคะ นี่ พูดง่ายเลยค่ะ ต้องห่อผักนะคะ ให้มิดค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศของเขาเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากห่อมิดแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนหาถุงอะไรก็ได้นะคะ ของเราใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดถุงเรานะคะ นี่ค่ะ มัดถุงเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าถุงอะไรก็ได้นะคะ ถุงข้าวก็มีประโยชน์นะคะ เก็บไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงอะไรสะอาดสะอาดนี่เลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะนำหนังยางมัดเลยนะคะ นี่เลย เท่านี้ค่ะ ก็นำไปใส่ช่องแช่ผักได้แล้วค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่า มันเก็บด้วยวิธีนี้นะคะ มันสามารถเก็บไว้ได้นานจริงๆค่ะ แบบนี้นะคะก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเก็บไว้นาน สีของผักก็จะลด ความสดลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่รับรองค่ะว่าไม่เน่าแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secrets ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ